ครับสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่องนายก้าวนะครับวันนี้เราอยู่ด้วยกันในมุมแบบนี้นะครับก็คือมุมหน้าคอมนั่นเองด้านหน้าเป็นคอมพิวเตอร์นั่นเองเนาะนะครับวันนี้นะครับมา ตอบแทนแฟนคลับตอบแทนผู้ติดตามกันหน่อยนะครับ โดยถ้าคุณผู้ชมได้ดูเนาะนะครับก็ อยากจะให้นะครับไปกดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับกับช่องต่างๆเหล่านี้เนาะที่เราจะมาบอกกันนะครับ แต่ยังไม่รู้นะสิว่าวันนี้เราจะทำอะไรนะครับวันนี้ความจริงก็คือว่าจะมาส่องผู้ติดตามกันนะว่าผู้ติดตามในช่องนายก้าวเนี่ยนะครับ เป็นใครเนาะแล้วเขามีคลิปอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะนะครับอ่ะ อันแรกนะครับโอ้โหผู้ติดตาม อันแรกนะครับ มีคนติดตามตั้ง 1.82 หมื่นคนนะครับ 10,000 กว่าคนนะครับชื่ออะไรวีลา66230นะครับเราเข้าไปดูเขาหน่อยเนาะ ว่าเขามีคลิปอะไร นะครับ เขาก็มีคลิปต่างๆนะเกี่ยวกับเรื่องประมูลของมงคลเนาะ นะครับกิจกรรมต่างๆนะครับก็ใครชอบแนวนี้นะครับก็สามารถไปกดติดตามกันด้วยนะครับก็เดี๋ยวฝากขึ้นไว้ด้านล่างเนาะนะครับกับช่องนี้นะครับวีลา66230นั่นเองนะครับต่อนะครับมาดูช่องนี้นะครับ ช่องนี้นะเป็น ช่องนักร้องดังนะประจำโรงเรียนบุญสมวิทยานั่นเองนะครับกับปันปันคุณชายสายอีสานเนาะเขามีผู้ติดตามก็คือ 6.34 นะ 6,000 กว่าคนแล้วนะครับก็เขาก็เป็นคลิปอะไรเนาะคลิปเกี่ยวกับ เขาร้องเพลง นะครับอย่างอันนี้นี่อันนี้ปันปันไป ร้องเพลงสุดคูณของเธอ
นักเรียนเคารพ
ก็เข้าไปติดตามกับปันปันได้นะครับปันปันทำนุรักษ์ทับทิมงามนั่นเองเนาะ นะครับก็ มีคลิปต่างๆเนาะรวมถึงเนี่ยคลิปไปเที่ยวนะคลิปอะไรต่างๆเลย นะครับ นักร้องก็ต้องมีเพลงเยอะมากมายนะไปติดตามกันได้นะครับมีหลายเพลงด้วยแล้วก็ฝากติดตามผลงานปันปันด้วยนะครับใครยังไม่กดติดตามเนาะกดติดตามด้านล่างนี้ด้วยนะครับก็คือเดี๋ยวขึ้นให้ด้านล่างเนาะนะครับ ไปต่อคลิปต่อไปนะไปดูใครเนี่ยนะครับอันนี้คือใครวิญญาพาเที่ยวนะครับมาดูหน่อยวิญญาพาเที่ยวนะครับ เขาเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไร นะครับนี่ก็เป็นคลิปเขาพาไปชมประเพณีที่อาจนะจะสูญหายเป็นอนาคตได้เนาะน่าจะเป็นอะไรเนี่ยอันเนี้ย
สวัสดีครับ
อันนี้ก็น่าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับ ก่อเจดีย์ทรายเนาะส่งน้ำพระอะไรต่างๆนะครับก็
เนาะ ติดกับพื้นดินนะครับ
นะครับก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับกับช่องนี้นั่นเองคือวิญญาพาเที่ยวนั่นเองนะครับก็
บริเวณรอบ
ฝากไปดูกันด้วยเนาะ เราไปดูกันต่อนะครับ ช่องนี้นำเสนอเลยนะครับ เมอาพาเลาะ <laughs> ช่องนี้คือช่องเมอาพาเลาะนะครับของครูเมนั่นเองนะพาไป ทำอะไรเนี่ย อะไรแรกอะไรอะมาแซ่บๆด้วยเด้อจ้านะคนดู100 กว่าคน นะครับนี่ ครูเมย์เขา พามากินส้มตำ นะครับดูโหยพูดแล้วน้ำลายไหลไปทีเดียวเนาะนะครับก็ฝากไปกดติดตามกันด้วยนะครับกับช่องนี้เมอา พาเลาะนั่นเองนะครับก็ฝากไปด้วยเนาะต่อนะครับช่องหนึ่งคือช่องเฉลิมพรเทพนะครับช่องของพี่แกะนั่นเองนะครับก็เราไปดูเนาะวิดีโอเขามีอะไรบ้างนะครับก็มีเพลงเพราะๆนะครับที่พี่แกะเนี่ยเขาจัดอยู่ที่ทอเนาะ 93.25 ทอจันทบุรีนะครับก็ไปติดตามพี่แกะกันได้นะครับก็ไปติดตามช่องกันด้วยนะฝาก ด้วยนะเดี๋ยวขึ้นด้านล่างนี้เหมือนกันนะครับโอเคนะครับก็มีหลายช่องเลยนะครับยังไม่หมดนะครับมีอีกนะครับก็ฝากไปติดตามช่องด้วยนะครับนี่นะครับ มาดูช่องนี้กันหน่อยนะช่อง Bell Manning 9นะครับวันนี้คนติดตามเยอะแยะมากมายเลยนะครับ27 คน นะครับไม่ค่อยดูคลิปเนาะนะดูนะมีแค่3คลิปเองนะครับก็มีคลิปเปิดตัวช่องนะครับคลิปตะลุยงานวันวิทย์แล้วก็มีลอยกระทงแค่นั้นนะครับไม่ว่างถ่ายเลยนะครับยังไงก็เดี๋ยวต่อไปนะเขาก็จะอัพให้ลงกันด้วยนะครับก็ฝากติดตามนะช่อง Bell Manning 9นะครับ ไปต่อช่องนี้โอ้โหช่องนี้ผู้ติดตามเยอะอยู่นะครับ906 คนนะครับกับช่อง Only นิชานั่นเองนะครับเป็นช่องเกี่ยวกับติ่งติ่งนั่นเองเนาะ นะฮะใครชอบนะครับก็สามารถไปดูได้นะครับ EXO เนาะนะครับรวมถึงเขาจะตามหาลูกชายสุดที่รักนะครับอยากจะบอกว่าคลิปนี้เนี่ย ลุ้นมากนะครับ ลุ้นจริงๆไม่เชื่อลองไปดูได้นะครับเนี่ย ลุ้นมากนะครับก็ฝากไปกดติดตามด้วยนะครับช่องโอลีนิชานั่นเองนะครับก็เดี๋ยวในช่องโอลีนิชาเนี่ยเขาก็จะมา collab กับช่องเราด้วยเนาะนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับใครอยากคอมเมนต์อยากถามอะไรนะพิมพ์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับรอติดตามเนาะ มีอะไรอีกนะครับเรามาดูผู้ติดตามของเราบ้างเนาะผู้ติดตามที่ชอบคอมเมนต์นะครับในช่องเรานะครับส่วนใหญ่ชอบคอมเมนต์กันมากเลยมาดูอันนี้หน่อยอันนี้ชื่อว่าแบมแฮปปี้นะครับไปดูเขาหน่อยนะครับช่องนี้เขามีอะไรนะ มีเยอะแยะเลยนะครับดูมีการสอนทำอีโมจิ iPhone ด้วยนะด้วยแอปอะไรต่างๆนี้ด้วยเนาะ เนี่ยมารีวิวอุปกรณ์การเรียนด้วยนะครับนี่ นะครับ ดูเขามารีวิวอะไร
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาอยู่กันในช่องต้นจ๋าเอ็นน้ำตาลจ๋ากันดีนะคะ
ครับเนี่ยนะครับก็ไปติดตามกันได้นะครับ อันนี้มารีวิวอุปกรณ์การเรียน 2 อย่างด้วยกันเนาะนะครับ ในช่องแบมแฮปปี้นั่นเองนะครับ ฝากไปกดติดตามกันด้วยนะครับ มาดูต่อนะช่องนี้ฝากติดตามกันด้วยนะครับ กับช่องอะไรเนี่ย อ่านว่าโพลี่หรือน่าจะโพลี่เนาะนะครับ เนี่ยในช่องโพลี่นะครับวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องอะไรเกี่ยวกับตามวันเกิดนั่นเองนะครับ อ้าวเพิ่งเห็นคลิปตัวเอง <laughs> นะครับ ก็ไปดูเองเนาะไปกดติดตามเองนะครับ นะครับชอบมากเลยนะครับเป็นเกี่ยวกับอะไรต่างๆตามวันเกิดนั่นเองนะมันจะเป็นหูฟัง ตามวันเกิดใช่ไหมเครื่องดื่มตามวันเกิดนะครับพุดดิ้งตามวันเกิดอะไรต่างๆนะครับเนี่ยไปดูกันได้นะกับช่องนี้ นะครับช่องโพลี่นั่นเองนะฝากไปติดตามกันด้วยนั่นเองนะครับอันนี้ก็ประมาณนี้เนาะนะครับเอาคลิปมาให้ดูประมาณนี้นะครับหากชอบเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับเดี๋ยวอนาคตเราก็จะไปส่องผู้ติดตามกันต่อนะครับว่าเขามีคลิปอะไรเก่าๆนั่นเองนะครับอยากให้ทำอะไรนะอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็หากชอบเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับคลิปใหม่เรามากันทุกวันเสาร์เวลา 9 นาฬิกานั่นเองนะครับในวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย